พี่เสือจะลงเนาะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลเองค่ะวันนี้ก็
นี่ค่ะ ผู้ช่วยของเรานะคะกัปตันดัมซิ่ง
พนักงานนะคะช่อง
จะได้ ช่วยกันหน่อยครับ
นะอันนี้สอนนะคะ
กัปตันดัมซิ่งน้องอดิศรแฟมิลี่นะคะ
พอดี
ไปหว่านปุ๋ยไปถือปุ๋ยไปให้
เช้าไปตัดหญ้ามาก็พักแขนแป๊บหนึ่งนะคะ FC
คนหว่านนะคะ
นี่ก็กำลัง
ค่ะ
ก็คือแอดเสือนะคะจะทำการหว่านนะคะ
ถือปุ๋ยนะฮะไปให้พี่เสือหว่าน
เมื่อกี้เฟื่องก็ได้ทำการผสมปุ๋ยกับแม่ทินแล้วนะคะ
โอ
เราก็
้นะคะฝนก็จะมาแล้ว
ต้องช่วยกันฝนก็กำลังจะมานะคะเราก็ต้องรีบเร่งนะคะ
ฝนมืดเลยนะคะ
เดี๋ยวผมเอาปุ๋ยถังนี้ไปเสร็จผมก็จะมาซ่อมรถไฟฟ้าแป๊บนึงให้ผมจะ
มืดเลย
นี่นะคะ
ขนปุ๋ยไปให้นะครับ
พี่เสือไปเปลี่ยนชุดอยู่เนาะ
เริ่มจากฝั่งไหนครับฝั่งนี้เลยบอก
ไปนู่นเลยค่ะ ไปนาแรกเลย
อันสุดเลยเหรอครับ
ใช่
นะครับพี่ FC นะฮะ
เสือบอกว่าเริ่มจากนาสุดเลย
เรา
เริ่มจากไกลมาใกล้
แผนก ช่วยยกของนะฮะ
นี่นะคะ
พอดีเท้าเป็นแผลนะครับ หลังจากที่หว่านปุ๋ยนาตัวเองมา แล้วก็ ไอ้ใส่บาตรอยู่หน้าบ้านแล้วมดแดงไฟกัดนะฮะ ก็เลยเป็นตุ่มพุพองนะฮะ คือถ้าลุยน้ำนี่ก็คือมันจะ
ท้องฟ้าก็มืดมาแล้วนะคะ FC
เป็นแผลไม่หายนะครับ
สีขนปุ๋ย
นี่นะคะเดี๋ยว
มาให้พี่เสือ
ใครที่โดนมดแดง
เราขนปุ๋ยไป
ไฟกัดจะรู้นะครับว่ามันจะเป็นปวดแสบปวดร้อนเนาะ
หว่านปุ๋ยนะคะ แอดเสือมาหรือยังเนาะ
ครับผม ก็ ถ้ามีคู่หลายคู่เนี่ย เราสามารถ
ใช่
ถ้าเราลงน้ำไม่ได้แต่ว่า
เมื่อวานเห็นคู่สีแดงเยอะแยะเลยแอน
เราจะสามารถหว่านตรง
อยู่ไหน
เราสามารถหว่านช่วยตรงคันนาได้ ถ้าเรามีคู่เยอะนะครับ
เนาะเรายืนบนคะนาวะ
ผมไปหามาให้เดี๋ยวผมไปหา
ใช่ ก็คือคนที่ลุยน้ำได้ก็ลุยตรงกลาง ส่วนคนที่ลงไม่ได้ก็หว่านตรง
ใช่ เราก็หว่านด้านข้าง
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมไปหามาให้ครับ
งานมันก็จะเสร็จเร็วแต่ว่าเสียดายเรา
ใช่นะกัปตันจริงนะ ถ้าได้มา
มีคู่น้อย
เดี๋ยวผมไปหามาให้ครับ
โอเคโอเค นะฮะกัปตันจะหามาให้
เดี๋ยวจัดให้เลย 20 คุ
คือเรามีคนน้อยแต่ว่าเราช่วยกันได้ตรงขอบได้ครับ
จริงๆอ่ะปุ๋ยเราเอามาผสมนี่ก็ได้เมื่อกี้มันก็จะได้เร็ว
เพราะว่าคนที่ลงนาเนี่ย
ที่มาละ ทีมงานเรากำลังเดินมา
มันเดินมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมันเมื่อย
โอ้
มันเป็นขี้ตมดูดเลยนะครับ
เมื่อยนะ ใช่
ถ้าเราช่วยหว่านตรงขอบให้เนี่ย
ก็รีบปุ๋ย
มันเร็ว
มันก็จะเร็วก็เหลือตัวตรงกลาง
นะครับมาให้พี่เสือพี่เสือกำลังเตรียมตัวอยู่เดี๋ยวตามมานะ
ใช่
คนที่ลงก็แป๊บเดียวก็เสร็จครับ
ที เดี๋ยวผมก็จะกลับไป
ผมหว่านคนเดียวเมื่อกี้นี่6 ไร่ผมจนเหนื่อย
ซ่อมรถไฟฟ้าแล้วก็จะบรรทุก
อืม
เพราะมันได้ลง
ปุ๋ย มา
ได้ลุยแล้วมัน
ให้พี่เสือเนาะเพราะว่า
ที่ตมมันดูดเท้า
ระยะทางก็ค่อนข้างไกลอยู่สิ
ค่ะ
แค่เดินเฉยๆก็เหนื่อยแล้วครับ
โทรศัพท์พี่อยู่นู่นแหละเครื่องนึง
เดี๋ยวเราจะไล่จากแปลงที่หนึ่งไปเลยนะสิครับ
ครับ
โอ้เริ่มแตกเขียวแล้วฝั่งนี้เนาะ แตกกอเขียวแล้ว
เริ่มหอบครับหนัก คู่ใหญ่นะ เนี่ยตามขอบเนี่ยเราสามารถช่วยพี่เสือได้นะ
เสียดายไม่ได้เอาบูทมา
เนาะ ถือว่าลงน้ำไม่ได้นะจะได้
ใช่เราลงไม่ได้เราก็หว่านด้านขอบครับ
หว่านบนคันนา
วันด้านขอบก็ได้
หายปีมาถึงแล้ว
นี่นะคะ
ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เสร็จนะครับ ผมจะไป
นี่นะครับปุ๋ย
หาถังมาเพิ่มนะ FC หาถังเล็กมาเพิ่มจะได้ ช่วยหว่านจากคันนาออกไปด้วยเนาะ แล้วพี่เสือจะได้เดินกลางเลย แล้วก็หว่านจากคันนาเข้ามา
ถ้าพี่เสือลงตรงกลางเราช่วยตรงขอบได้ครับ
บางคนมีแผลที่เท้านะครับ ก็จะได้ไม่ต้อง
ก็งานก็จะ
นี่นะคะ
ลงมา
เสร็จแป๊บเดียวครับ
ใช่ช่วยกันแป๊บเดียว
ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตาม
คือ
กดสั่นกระดิ่ง
แรงมือเราจะหว่านได้ประมาณนี้นะครับพี่ๆ
ให้ช่องกัปตันดัมซิ่งและก็
มันได้แค่ประมาณนี้
ช่องที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
ประมาณนี้
ฝาก
ก็คือมันจะได้ประมาณ 5 เมตร นะครับ ก็คือกำหนึ่งนี่มันจะได้พื้นที่พอประมาณอยู่
การติดตามรับชมครับ
ก็คือมันจะเหลือตรงกลาง
ใช่
นะแต่ละคนก็
อันนี้ก็น่าจะถ้าแอดเสือมันลงก็ได้สองรอบเพราะตรงนู้นเราก็ลงไม่ได้ไง
ใช่ใช่ แต่ตรงไหนที่ลงไม่ได้เราก็ต้องอาศัยพี่เสือ
ใช่
เพราะว่าตรงขอบป่ามันรกนะฮะเราก็ไปไม่ได้เราจะไปได้เฉพาะตรงคันนาที่มัน ไปได้ตรงนี้
นี่นะคะเดี๋ยวน้องอดิศรก่อน
พี่ๆน่าจะนึกภาพออกเนาะน่าจะนึกภาพออก นะ คู่หนึ่งก็ น่าจะได้อยู่
จะตกแล้วตอนนี้นะครับ
ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนอยากเอาหนาหรือเอาบางเนาะ
อืม
การหว่านปุ๋ย
ครั้งแรกนี้ไม่ต้องหนาหรอกถ้าบำรุงเมล็ดนั่นแหละค่อยหนา
ไม่ต้องหนา แค่แบบ บางๆไปได้
อันนี้กระตุ้นมัน
กระตุ้นกระตุ้น
กระตุ้นนะคะกระตุ้น
ใช่
มาดูพี่เสือของเรานะฮะ
การหว่านปุ๋ยก็ประมาณ2
ครับผม
อาทิตย์หลังการดำนานะครับผม เราดำนาเสร็จเมื่อวันที่4นะฮะวันนี้วันที่22 23ก็ประมาณ2 อาทิตย์นิดๆพอดีนะครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมนะฮะ
น้องอดิศรจะหว่านใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะเอาคู่เล็กหวานช่วยพี่เสือตรงขอบนี้
โอเค
นะ หรือมาเดี๋ยวผมถือคู่ให้ก็ได้ให้สาวๆเดินตามคำหวานก็ได้
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นี่
พี่หว่านก็ได้
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องใหญ่มา
เอ็ดบะจอกเด้อ
ไม่มันจอกเต้
เดี๋ยวผมถือให้
เอ
พี่เฟื่อง
๊
มือกล้อง
สบาย
คุ
หน่อยพัง
สบาย
ชื่อนี่ลอง
8 นาทีก็ต่อทำไมเจ้านะ
นี่เราก็จะเป็นตากล้องนะคะ
พี่เฟื่องเคยหวานอยู่เนาะ
ให้พี่แอนช่วยดูกล้อง
เป็นตากล้องให้นะ
เมื่อกี้ผมหวานแล้วหน่อยนึงตรงนี้
เดี๋ยวแอดเสือก็จะลงไป
ครับโยบัน
มาตรงนี้เลย
พี่ก็นับนาทีเลยเด้อ
12 นาทีบ่
แล้วค่อยขึ้นมา
มันต้องประมาณนี้พี่เฟื่องคือกำหนึ่ง
ตอนนี้แอดเสือลงไปแล้วนะคะ FC
ประมาณ 3รอบประมาณนี้ นี่แล้วก็เนี่ยนะพี่ประมาณ
วันนี้ขอเป็นตากล้องให้ช่องเสือพาไป
ตอนนี้ประมาณ 3ครั้ง ไปไกลมาใกล้ พี่เสือจะได้เก็บเฉพาะตรงกลาง นั่นแหละพี่ประมาณนี้พี่เสือดูเด้อแนวเขตด้านข้างหวานให้เราเด้อ
อันนี้คือมันมืดนะคะเพราะว่าฝนจะตกแล้ว
เท้าเป็นแผลก็เลยไม่ได้ลุยด้วยวันนี้ นี่กลางเลยพี่เฟื่องเอาให้
หวานแล้วนะคะตอนนี้
ผม6 ไร่เหนื่อยแล้ว จ้าง จะได้ <laughs> อยากหวานด้วย
นี่นะคะ เป็นการหว่านปุ๋ยนะคะเสือนะคะ ลงไปแล้วนะ
ตอนนี้แอดเสือก็หว่านปุ๋ยที่นาแล้วนะคะ เริ่มจากนาแรก นาหลัง
นี่นะคะเป็น
นาแปลงหลังเลย
โอ้โห ไข่กบเยอะมาก
โอเคนะ
ไข่กบ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง ฝากติดตามช่องเฟิร์นสายรักน้องฟางกกอกด้วยนะคะ ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปไกลแบบนั้นมันก็ปวดแขน ต้องเดินไปหว่านไป
อ่ะ เจ้าบทิน
มันจะทั่วบ่แบบนี้นะ
กล้องของพี่เฟื่อง
ก็คงจะไม่ทั่วแล้ว
อันนี้กล้องของ เสือพาไป
นี่นะคะ พี่เฟื่องก็หว่านเลาะคันนาเนาะให้พี่เฟื่องหว่านก่อนเนาะเดี๋ยวแม่ถินจะหว่านทีหลัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อน
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเด้อ หว่านปุ๋ยนะคะ วันนี้
ตรงนี้ใครดำเนาะทำไมมันห่างจังแน่
มันห่าง
นี่ตรงนี้ใครดำเนี่ยทำไมห่างจัง
หว่านปุ๋ยนะคะ ในนาข้าวนะคะของคุณลุงคุณป้านะคะ วันนี้เนาะ วันนี้ก็จะเตรียมหว่านปุ๋ยแล้ว เพราะว่าฝนตก เมื่อวานฝนก็ตกแต่วันนี้เนาะไม่รู้ว่าจะตกมาต้นบ่ายๆคงจะเป็นช่วงบ่ายๆ
ให้ดำเนินการผสมปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ย ลงนานะครับเพื่อเป็นการกระตุ้น นะครับให้ต้นข้าวสวยงามนะ FC
หว่านครั้งแรกนะคะ ก็ต้องมีครั้งที่สองนะคะตัว
ก็มี อะไรบ้าง
ตอนเดือนนะคะ เดือนตุลาเนาะ
มีเฟื่องบุญชู
เดือนตุลาก็จะหว่านเอา
มีใครนอกน่ะ ยายสมอนบ่
มากเอาผลเมล็ดพันธุ์
ยายสมอนใช่ไหมน่ะ
เสือ
ฮะ เบิ้งทั้งหลังคือๆกันแท้
<laughs>
เนาะ
เสือ
เดี๋ยวป้าถินลงไหม
ลง
เหรอ
แล้วพี่เฟื่องให้เขาพี่เฟื่องหว่านก่อนเพราะว่าเขาไม่ลงเขาก็เลยอย่าหว่านรอบๆ
ขอหวานรอบๆก็ได้เนาะ
<laughs> เขาจะลงเขาจะหว่าน้ไป
โอ หวานรอบๆก็ได้เดี๋ยวผมขอหวานด้วยรอบๆ
<laughs> เขาอยากจะหว่านรอบๆถ้า
โอ้
ไม่เราลงน้ำไม่ได้เราก็หว่านรอบๆเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอครุถังรบ
ไม่ลงไปมันไม่ได้นะถ้ามันไม่ลงมันก็จะยิ่งได้
เลาะคุถังนะ
ปุ๋ยมา พอดีมีคนไปเอาปุ๋ยมาให้อยู่
ถ้าเอา
ไม่เราก็ไม่ลงน้ำเราก็หว่านรอบๆข้างๆ
ได้แต่มันจะไม่ทั่วถึงนะสิถ้าไม่ลงไป
ไม่เราให้เสือเข้าลงไง
เราต้องหว่านเป็นแบบ เอา ทุ่งนี้ให้ทั่วก่อนแล้วค่อยไปเรื่อยๆ
เป็นหน้าเลยใช่ไหม
ว่ารับผิดชอบคนละแปลงเลยไหม
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะไม่ทั่วถึงแล้วแบบนี้เพราะว่ามัน
คนละแปลง
ไปแล้วมัน
เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครหวาน
ไม่รู้ว่ามันจะตรงไหนที่หวานแล้วตรงไหนที่ไม่หวาน
ดูหน่อยเด้อว่า เฟื่องหวานถึงไหนเมื่อกี้นี่
นี่แหละรอบๆรอบๆไป
แม่ถินเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วแต่เขาจะหวานตรงนี้แล้วก็ตรง แถบ
แม่ถินก็ลงไปสามเลยนะ
อ้าวลืมใส่หมวกมา
ลงไป ว่าจะลงไปอยู่แต่มันยังไม่มีปุ๋ยยังไม่มีคู่
ครับผม ให้แม่ถินลงไปสามนะ FC 3ก็คือไปเก็บ ตรงที่ยังไม่ได้หวานนะ
โอ้บ่ได้ใส่หมวกมา
ขอบคุณแม่ถินนะครับ
ป๊าด
ยังไม่ได้เอาปุ๋ยมาเลยแล้วก็มี
นานี้เดี๋ยวหวานอีกข้างหนึ่งก็เสร็จเลยเสือไม่ต้องลงนานี้แล้วก็ไปลงนานู้น
อ๋อหวานไปถึงกลางเลยใช่ไหมนี่
จ้า
มันไม่ถึง
ถึงอดิศรถึงนานี้มันเล็ก
อ๋อถึงอยู่ครับถึงอยู่
ถึงนี่นานี้ถึง
ถึง
แต่นานี้ไม่ถึงต้อง
ต้องถ้าอยากให้มันเสร็จเร็วๆก็ต้องไปเอาคู่มาแล้วก็เอาปุ๋ยมา
ใช่
มันไม่นานก็เสร็จถ้าหว่านปุ๋ยนะมัน
มันต้องมีคู่แล้วก็มีปุ๋ย
เอาปุ๋ยมาเลยลำเลียงปุ๋ยแล้วก็มี
มัน ผสมแล้วใช่ไหม
ผสมแล้วก็ยังมี
ผสมแล้วเดี๋ยวไปขึ้นท้ายรถผมเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะผสมให้แล้วเราก็หว่าน
ผสมแล้วใช่ไหม
ผสมก็มี
ผสมเสร็จแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผมไปเอารถผมมาใส่
แต่ยังไม่พอหรอกเพราะว่าต้องมี
แต่เราเดี๋ยวเราค่อยไปผสมอีก
ผสมมาให้หมดเลย เพราะว่าแค่3 สอบเอามาให้หมดเลย
เดี๋ยวผม
มันจะได้หว่านทีเดียว
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ FC
มันจะได้หว่านทีเดียวเลย
เพราะว่ามันร้อนนะคะต้องเอาโทรศัพท์มาหลบร่ม
เดี๋ยวไปเติมให้เสือ กัปตันไปหาคู่ได้ไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือพาไป
ต้องเอามาเลย
นี่นะคะก็เราหว่านปุ๋ย รอ แอดเสือนะคะนานี้นะคะได้ครึ่งนานะคะก็เดี๋ยวต้องหว่านอีกซีกหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืม TP Coffee นะคะ
ผสมให้หมด
เมื่อกี้ก็น้องอดิศรนะคะก็ช่วยหว่านนะคะ
เดี๋ยว
ก็ขอบพระคุณมากค่ะ
ถ้าไม่พอเราก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ
เอาเท่าที่ได้